โยอยู่กับผม AgainDark แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ครับผมจะสนุกหรือจะป่วนหรือจะฮามากแค่ไหน รับชมในคลิปเลยนะครับผม
พีนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวผมก็จะเดินตาม AgainDark ไปเรื่อยๆนะครับ
เย่เย่เย่
เพราะผมมั่วอยู่แล้วผมมั่วอยู่แล้วน้อง
วันนี้เราจะมาลงเหมือง <laughs> แต่ประเด็นนะ มันใกล้มืดแล้วอะ
ก็ไม่ได้กินเลย นอนซะ
<laughs>
ข้าวยังไม่ได้กินเลยกู
เออเราข้ามวันไป ไปเราจะไปทำการ
มาเริ่มเปิดคลิปมากูก็กูก็นอนแล้วอ่ะเปิดคลิปมา
<laughs> ธรรมดา
ไปไหนเนี่ย
เราต้องการสติ๊กเยอะๆครับทอช
มีดนี่สารพัดประโยชน์นะมันสามารถเอามาตีอย่างนี้ได้ด้วยเห็นไหม
<laughs> เอาเอาอะไรจะเอาซีดอะ
ฮะ
เอานี่ไปเอาชุดไปใส่ชุดไปก่อน
ชุดอะไรวะ
เกาะชุดเกาะ
ชอบชุดทองมากกว่า
เออใส่ใส่ไปเถอะอ่ะใส่อันนี้ไปใส่ไปใส่ไป
ชอบสีทองไงแบบแรปเปอร์อะเยี่ยมเลยกูไม่ต้องทำอะไรเลยอะชีวิตอะสบายจริงอ๋อวะเอ้ยมีเหล็กด้วยนี่ใช่ป่ะ
เย่ ใช่มันมีเหล็กเราจะไปขุดเหล็ก
เฮ้ยเสียงกระโดดลงไปแล้วเจ็บเหรอ
อืมโอ้เราเจอเหล็กแล้ว
อุ้ย เจอเหล็กแล้วเหรอกูได้เหล็กแล้วทั้งที่กูขุดดินแต่กูเดินลงไปข้างล่างเลยแล้วกันเนาะกลัวว่ะชื่อด้วยกูขึ้นไม่ได้
เอาทอดแม่คนละครึ่ง
เดี๋ยวกูไปปักข้างในก่อนนะ
เราก็ลงเหมืองก่อนอันดับแรก หาเหมืองหาแร่ มีไหมอะไรข้างล่างมีไหม
ฮะ
มีอะไรข้างล่างไหม
มีลาวาเด
โอ้
ถ้าเกิดโดนไปว่ามันมีเศษร่วง
มีน้ำข้างล่างด้วย
ฮะ
มีน้ำอยู่ปลายทางเลย
เออไปได้ปะน่ะ
ไม่ได้ โอ้ มีลาวาด้วย
เราจะติดข้างในลงนะ อยู่ไหนวะ
แร่เหล็กเยอะจัง
มึงอยู่ไหน
เราได้จดพิกัดบ้านไว้ไหม
ไม่วะ จนภัยไง
ทำไมไม่จดพิกัดบ้านจริงดิ
ไอ้เหี้ยไปจดตรงไหนล่ะ มึงไม่ได้จดไว้เหรอ
ไม่
อ้าว แล้วทำไง
ขึ้นไปก่อนก็ได้
ก็ออกไปทำออกไปทำเดิมทางเดิมได้เปล่า
ได้ ตามทอดแปล
อย่าปักมั่วนะ
ไม่ไม่มั่วไม่มั่ว
ไม่ไปถึงกูเนี่ย บ้านน่าจะอยู่ข้างบนบนนะ
ใช่
ต้องไปทางนู้นมั้งนะบ้านอะ
เราก็กระโดดกลับไป นี่ไงบ้านเรามาทางนี้
ตอนกูได้ยินเสียงว่าบัตร
ตกนิดหน่อย
อุ๊ย
หาซีดหาซีดหาซีด ปึ๊บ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  อ่ะจะเก็บเนื้อไปทำไม
เดี๋ยวนี้ภาพขึ้นเยอะเลย Minecraft เอ้าเหี้ยบ้านเราโคตรใกล้เลย แต่ว่าเดี๋ยวกูจะปักท็อตเป็นระยะไว้ดีกว่า เราไปทาง ไม่ก็ทำเหมือนสมัยเด็กเราปะล่ะที่แบบตั้งเป็น tower สูงๆ
<laughs>
มีเป็นแบบดินดินสูงๆกันนะ แต่มันเราอยู่ที่โล่งอยู่แล้วเราไม่น่าไม่น่าจะหายากเพราะเราหายากใช่ไหมเราขึ้นเขาเลย ขึ้นเขานะเจอชัวร์ จดพิกัดบ้านไว้เหรอ
อืม
แล้วมันจดยังไง
ก็นั่นแหละไว้ในแชทนั่นแหละแล้วก็ดู เอฟ สาม ของ เอ็กซ์ วาย อ๋อ ตรงนี้ก็ทางเข้าอีกทางนึงเหมือนกัน โอเค
โอ้ถ้าลงไปตายเปล่าวะ
ตาย
ไม่ลงแล้วกัน
ถ้าแม่นก็โดดลงน้ำได้อยู่
แม่นไหมล่ะ
ไม่แม่น
เอาจริงนะคนกลัวความสูงมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้ว ทุบกูตอนที่กูกำลังยืนอยู่ กูแล้ว อ๋อมันจะไปเอาไอ้นั่นแหงเลย ไอ้อะไรนะเหล็ก
อย่างน้อยเรามีเหล็กไว้อุ่นใจ
เออตรงนั้น เออเอาเลยเอาเลยตรงนั้นอะ เหี้ยกูสู้ไม่ไหวว่ะตรงนั้น
อ้าว ลงมาแล้ว
ใครล่วง
เหล็ก
อ๋อโอเค
ขึ้นไปก่อน
ถ้ามึงล่วงแล้วก็ ดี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 
อืม ไม่ไม่ไม่
ดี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 เลยนะเว้ยเฮีย
มันเป็นเลวินเอ้ยเห็นขา creeper ข้างในด้วย
อย่าอย่า Creeper
อยากลงไปข้างล่างอ่ะ
ขุดลงไปเรื่อยๆป่ะล่ะ
เออเดี๋ยวขุดลงไปแล้วกัน
แล้วกูลงตามไปด้วยได้ปะ
หืม
ด้วยได้ไหม แต่กูเสียวว่ะไอ้เฮีย เฮ้ยทำไมเหมืองมันมีแต่เหมืองแบบนี้วะที่เราเจอมา
มันเป็นอัปเดตใหม่
ใช่เหรอ
ใช่ มันจะไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อน
โห เหมืองคือทางเข้าโคตรยากเลยสมัยนี้เนาะ อันนั้นคือกำลังต่อทางไปอยู่ใช่ไหม
หาง่าย ใช่ หาเพชรง่ายนะ
จริงปะ
อืม หาง่ายมาก
หน้ามาทาง
หืม
หันหลัง กูกูกำลังยืนมอง คือทางลงใช่ไหม
อืม ทางลง ก็โดดทับหินงอกหินย้อยอีก โอ้โห ทำอย่างกว้าง
ใช่เหรอ
ใช่ เราเจอถ้ำกว้าง
กูทำทางให้มึงใหม่ด้วยนะ
อือฮึ ไม่ต้อง
ให้มันเดินได้กว้าง
ไม่ต้องตกใจเสียงอะไรทีนี้
อะไรวะ
creeper ระเบิด
เฮ้ยกูไม่ได้ยินว่ะ กูเล่นไป จริงๆนะกูเดินแบบระแวงมากเลยมึงรู้ปะ โคตรสูงเลยกูไม่ชอบเลย ดัก
ว่า
สูงไปวะ
แล้วทำไมจึง
กูกำลัง รอนะ เลย แล้วลงไปทางไหนเนี่ย
มาด้านซ้ายอ่ะ อุ้ยเจอ copper เยอะว่ะ
แล้วมึงเดินลงไปทาง
ซ้าย
อ๋อเดินซ้ายลงมาเรื่อยๆอะนะ
อืม เดี๋ยวขึ้นไปรับก็ได้
เรื่อยๆละไม่รู้กูเจอมึง
โอ้เหมืองมันใหญ่ ไปไหนเนี่ย
ฮะ
ไปผิดทาง
นี่อยู่นี่ไง
ไหน
เอามามาผิดทางเหรอ
อ๋อทำไมอยู่งั้นอยู่อะ
เอามันลงยังไงอะ
ฮะ
มันลงตรงไหนได้บ้างอะ
กระโดดลงเลย
เหี้ยกว่าจะลงมาได้รู้เปล่าลำบากรู้เปล่า
เหรอ
เออ กูสู้กับก็อดซิลล่าอยู่นะเมื่อก่อนเมื่อกี้ไม่รู้อ่ะ
ไม่ ไม่เห็นเท่าไหร่เลย
มันมีก็อดซิลล่าด้วยข้างบนน่ะ ปักทอสอ่ะ
ปักแล้ว
กูเดินตามจะเดินเร็ว รอด้วย อุ้ย เฮ้ยมีน้ำด้วยเหรอลอยขึ้นไปได้ป่ะเนี่ย
หืม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กูกูโดนน้ำพัด ปักทอสดิตรงเนี้ย
มันเหลืออันเดียวไม่ใช่เหรอ
อ๋อ หมอมึงลง shader ปะ
ใช่
ถือได้เลยปะ
โอ้โห โชคร้ายมาก
อะไร
Deep Dark
คือไงวะ
เราเจอ biome ใหม่เลย เนี่ย biome Deep Dark
ไม่ดีเหรอ
อ่า มันเป็น biome ที่ยากที่สุด
ใช่ปะ
ใช่
แย่ละ
มันจะเป็น Warden อะยากมาก
อ๋อไอตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่
ระวังมันจะเจอได้ดิถ้างั้นอ่ะ
นี่ไง
ไง
โอ้ my god
กูว่าเราขึ้นมาดีกว่าไหม
โหเจอ Deep Dark my god
มันคือร่องรอยที่มันเดินเหรอหรือว่าอะไร
อ่ะมันแพร่เชื้อไง
แล้วมันจะมีโอกาสเกิดใช่ไหม
มีแต่เราห้ามส่งเสียงไง เราต้องเดินย่องตลอดเวลา
ตอนนี้เหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างนี่ จะเห็นอะไรนี่ ลงมานี่ลงมา แม้ตรงนี้เดินได้ตรงนี้เดินได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โห ผมแม่งเราโหดวงร้ายมาก อ่าแล้วพวกเราก็เพิ่งกลับมาเล่นต้อนรับน้องใหม่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวระบบใหม่นะเดินสุดขอบกดย่องแล้วไม่ร่วงนะใช่ไหม
ปกติปกติ
เอ้ยจริงป่ะ
ใช่มันมีอยู่แล้วเห็นไหมเห็นไอ
เหรอเออ
เห็นไอ้ฟ้าฟ้านี่ไหม
เห็นอยู่
อ่ามันอะอันนั้นอะเป็นตัวทำให้ Warden เกิดเราต้องพยายามย่องมันจะมีเซ็นเซอร์รอบๆตัวมันเห็นไหม
เหรอ
อ่าเราต้องพยายามย่องเรื่อย
ข้างล่างนั่นก็ใช่เหรอ
ๆอ่าไม่ใช่มีแร่เพชรตรงนู้นด้วยโอเคเราเราขึ้นไปก่อนแร่เหล็กเรามีพอไหมเราขึ้นไปก่อนก็ได้
เราต้องขึ้น อ๋อมึงขึ้นไปทางนั้นเหรอ
นี่ข้างหลังก็มีข้างหลังก็จะมีแร่เหมือนกันแต่มันจะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงนู้นเสียงนู้นเสียงเสียงยังไงเสียงยังไงนี้เนี่ย
ปีนขึ้นไปยากจังวะ
ขึ้นมายังเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้นี่สวย
เยี่ยม
ไปเรากลับขึ้นไปก่อนเราจะไปไหม Deep Dark ไปไหม
คุณเป็น จะลงไปเหรอ่ะ
ลงไปเอาแร่อย่างเดียวอ่ะเราไม่ไม่หา Warden ถ้า Warden มาเราก็รีบวิ่ง
เหรอ
เออแต่ก่อนเหล็กมันจะไม่ไหวอะดิ
นั่นน่ะดิ
งั้นเอานี้
มันวิ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเราเจอแล้ว
งั้นเอางี้งั้นเอางี้
มัน
เอา
คอนเทนต์เราจบเร็วเลยนะเว้ย
ไม่ไม่ไอ
วันนี้เราก็สำรวจเสร็จแล้วเนี่ยพูดถึงอะ
ไอ Deep Dark อะจริงๆอยากไปสำรวจเขาอยากไปขุดเพชรข้างล่างเอางี้งั้นเดี๋ยวพี่นายอยู่บน
งั้นเหรอแล้วกูทำอะไรอะ
เออ หาอาหารหาหาไม้อะไรให้เรียบร้อยหาของเตรียมสร้างบ้าน
แล้วเอาจะฆ่าหมูได้ไหม
ได้ดิ
รู้แหละแต่กูอยู่บ้านกับมึงอยู่แล้ว
เตรียมของอะไรให้เรียบร้อยเราจะเดี๋ยวไปสำรวจ Deep Dark เอง
เดี๋ยวกูฆ่าหมูฆ่าอะไรเลยกูเจอหมูเร็วเจ้าหมูน้อย
เตรียมของเราไป Deep Dark กันดีกว่าไป
ฆ่า ฆ่าหมูแล้ว
อ่ะฮะ
นายนายผู้ฆ่าหมู
เดี๋ยวเราไป Deep Dark กัน
หมายถึงเราไปด้วยกันเหรอ
คุยคนดู
<laughs>
โอเค เหล็กมีเยอะไหม
เดี๋ยวเราไปด้วย ฮะ
เหล็กอะ
เอาใส่กล่องไปแล้ว อันเดียว สบายใจได้เลยฮะ
โอเคอย่าไปขุดเดี๋ยวลงไปขุด มีอาหารเยอะไหม
การ
ผมกำลังเผาให้อยู่
สิบอัน
กำลังเผาให้ใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวลงไป deep dark คนเดียวได้
กูมีในตัวสิบอันโอเค ดีไม่ดีมึงขึ้นมามึงอาจจะเห็นฟาร์มหมูเฮีย แต่กูไม่ทำหรอก เกลียด เดี๋ยวกูไปฆ่าหมูเรื่อยๆนะเดี๋ยวกูหาแถวนี้เอาไม้ด้วยปะ
เอาไม้ก็ได้เอาไว้ทำพวกท็อตทำพวกอะไรอีก
เอา ขุดไม้
มีอาหารอีกสิบอัน
ตรงนี้นะไม้ตรงนี้น่าจะหมดอ่ะ
หืม
ไม้ตรงนี้หมดแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวเราไป deep dark กันจังวะ หรือเราจะมาข้างหลังก่อนเดี๋ยววะไปดูข้างหลังก่อน เฮ้ยข้างหลังก็ได้ ข้างหลังมี redstone เดี๋ยวขุดข้างหลังก่อนก็ได้ ข้างหลังมี redstone กับ ผู้ติดเชื้อ
ใครวะ
ซอมบี้ แล้วก็ผู้ติดเชื้อที่สามารถระเบิดได้
อะไรวะ ใครวะ
ระ creeper โอ้โห Ancient City เลย
คือเฮียอะไรวะ
ก็ที่อยู่ของ Warden เลยอ่ะ
ไง
โอ้โห
เฮ้ยทำไมกูเดินลงมาแล้วกูหลงบ้านวะ
เอา จดพิกัดให้แล้วนะลองกด ดูแชทได้
ไอ้กูเจอละกูไปไม่ไกลจากตัวบ้านแต่กูแค่ลืมไม่ใช่
อือฮึ double creeper ว่ะ ดูดาบใกล้พัง
แม่ โชคดี
อืมเรียบร้อยตายหนึ่งตัว
นี่เป็นเวลาบ่ายสอง สามสิบห้านาที ฟ้าก็ใกล้มืดแล้ว
จะมืดแล้วเหรอ
ก็ใกล้แล้วนะ
งั้นหาที่แอบได้ไหม
เริ่มแบบมัวมัว ฮะ
หาที่แอบไปก่อนได้ไหมลงเหมืองอยู่
หาที่แอบ
เออแบบ ทำหิน <laughs> ขุดอยู่ในรูอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปแอบไหนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำกำบัง
แถวบ้านก็ได้
เออเดี๋ยวกูทำกำบังเลยล้อมรอบสี่
โอ้ ท่านผู้ชม เจอ Deep Dark ทำไงดีวะเนี่ยเล่นครั้งแรกด้วย
เฮ้ยข้างล่างเฮ้ยตรงนี้มีเหมืองว่ะแต่บ้านเราอะ
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวกูลองไปดูให้นะ
อ่าอ่าลองเช็คลองเช็คโอ้ sculk sensor มันเยอะอะ แล้วทำไงดีทีนี้ทำไงดีทำไงดี
โอ้ยเหมืองลึกเว้ย
ลึกไหม
ลึกลึกลึก
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
มีเสียง skeleton เอ้ยอะไรนะ
Skeleton skeleton
skeleton เฮีย skeleton เฮียว่าแล้วกู
skeleton
ใครวะไอสัตว์
ใครที่ไหน
ไม่รู้เฮีย หรือมันอยู่ข้างบนวะ ไม่รู้แหละเดี๋ยวกู นี่ก่อน ทำสถานที่หลบภัยก่อน โคตรเท่โคตรเสี่ยงโคตรประสบภัยอ่ะ
เฮ้ย ไอหาเสียงอะไรวะโอ้ creeper เดินมาย่องมาข้างหลังโอ้โห
Creeper กด shift อะเดี๋ย
แม่ง jump scare ดุ้งเลย
ตอนนี้ผมกำลังทำการ สร้างบ้านอยู่ สร้างบ้านสำรองจะเรียกว่าบ้านอะไรเขาเรียกสถานที่หลบ
โอ้ระแวงหมดแล้วเนี่ยแม่งกลัว Warden เกิด
กูได้สถานที่หลบภัยแล้ว บอกเลย ไม่ได้แดก
โอเค
เรียบร้อยสถานที่หลบภัยกูได้แล้วเว้ย
เราเจอ Warden ระวังเราเจอ Warden โอ้โหมันลงไปลึกจังวะ มาเราภารกิจเราต้องหาเพชรให้เจอ
กูได้แล้วสถานที่หลบภัย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย creeper แม่ง โอ้โห biome Deep Dark เลยอ่ะ โอ๊ย
แย่หน่อย เดี๋ยวขึ้นมาก็ น่าจะ จบคลิปได้แล้ว
เช้าพอดี ภารกิจเราต้องหาเพชรให้ได้ เจอเพชรแล้วแต่ไม่กล้าลงไปขุด ไม่มีถังน้ำ ไม่ได้เตรียมถังน้ำมาอีก
ใช่เหรอเราไม่ได้คราฟไว้อะดิ
อืม
โอ้ตรงนี้ก็มีเหมืองเหรอ เฮ้ย โห เสียงออกมาเลยเหรอ
โอ้ไม่มีโต๊ะครับ
เฮ้ยเสียงซอมบี้เหรอ เดี๋ยวนี้เสียงมันอยู่มาได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอเสียงอะ
ก็ใช่
ขนาดอยู่ในถ้ำอะนะ
อ่า เสียงมันจะถ้าทะลุหน่อย ถ้าเปิดดังก็ได้ยินหมดอ่ะ
กูได้ยินเลย
ตอนนี้เราพกเหล็กไว้เยอะๆก่อน สำคัญที่สุดคือเหล็กตอนนี้
เสียงเบลอเนี่ย
โอ้แม็ก
เบลอเนี่ย
ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่ามันอาจจะมืดหน่อยนะเพราะลง shader
จริงๆแถวบ้านแถวบ้านเรามีสองที่เลยนะเว้ย
ถ้าท่านผู้ชมมืดก็
แต่กูว่ามันน่า
ขออภัยด้วย
จะเชื่อม
เนี่ยชิมินขึ้นแล้วเนี่ย
อะไรวะ
ก็เข้าอยู่ในโซน deep dark อะ
เอาขึ้นมาดิ
ไม่เดี๋ยวหาหาแร่ก่อน
อุ๊ย เพียวลิตงเพียวลิตันอะไรเต็มเลยวะ
โอ้ท่านผู้ชมเอาไงดีวะนี่ ไม่เอาถังน้ำมาด้วย
กูขุด
ผมลืมเอาถังน้ำมาทุกคนทำไงดี เฮ้ย ลงคนเดียวได้ไม่เป็นไร เราสายลงเหมือง
เนี่ยรอบ รอบบ้านเราอ่ะมี มัน
โอเค
เย็นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นแล้วคืออะไร อ๋อมืดแล้วนะ
อากาศเออ
ได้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 ขอขุดแป๊บนึง
เดี๋ยวกูต้อง กูต้องเตรียมตัวเข้าบังเกอร์แล้วเดี๋ยวกูว่ามา แต่แถวบ้านเรามี torch เยอะมันเกิดแถว นี้หรอก
ไม่เกิดไม่เกิด
เข้าบ้านกูก่อนละ บ้าน
อุ้ยสำรวจ deep dark ก่อนแล้วกันนะ ต้องหาเพชรให้ได้ต้องเจอเพชรให้ได้ ไม่งั้นไม่เลิกโอ้ย ไอ้สกิลนะ
เจอเพชรแล้วเย้
โอ้ย
ที่ ว่าที่แบบ โป่ง น่ามีทำร้ายผมได้
โอ้ยสกิลยิง
ได้ยินเสียงไอ้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเสียงมันเริ่มเสียงมันเริ่มดังนะครับผม ผมต้องออกไปช่วยแต่มันแต่ผมก็จะไม่รอดผมว่าผมกลับมาดีกว่า
เออ เย้
แย่แล้วมันมาแล้วตรงผมอะ
โอ้ยสกิลเยอะ
โอเคผมปิดปิดตายละอยู่ในนี้ละยาวผมบอกเลย
เอ้าดาบพังพอดี
จนกว่า จนกว่ามันจะกลับมา
เอาโหโกสควิดเกิด
รอดไหมรอดไหม
<laughs> รอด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 
เอ๊ ลุงดาร์กเจอปะ
ไม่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 เจอเจอแต่เพชรเจอแต่เหล็กไม่ได้เจอเพชรสิ
ลุงนาลุงดาร์กกับลุง ลุงนายเจอเพชรแล้วเย่เย่
ไอ้ creeper เหี้ย
ได้ยังออกมาได้เปล่า
กำลังพยายามออกมาอยู่
หุ้ย แถวกูเริ่มอันตรายแล้ว
ทำไมอะ
เสียงสรรพสัตว์เต็มเลย อุ้ย เสียงสไปเดอร์แมนไอ้เหี้ย
โอ้ my god เดี๋ยวขึ้นไปบนก่อนอ๋อได้อยู่ได้อยู่ไปไปมาแล้วมาแล้ว
คลิป creeper เดินกันลืมล่ำเลยนะดูดิ
โอ้มีไม่ได้ creeper ด้วย Enderman ก็มี
ใช่เหรอ
เนี่ยอยู่อยู่ข้างล่างเลยนะไปแล้วไปแล้วไม่มองหน้าไม่มองหน้ามัน
แล้วเหรอ เออ อย่าไปมองหน้ามันนะ
เฮ้ยเคลียร์ซอมบี้ก่อน
เคลียร์ยัง
โอ้ย
เอาด้วย เอาด้วย
กระโดดตีกระโดดตีจะตีแรงขึ้น
อุ้ย แล้วใครมันตีกูวะเมื่อกี้
มันนั่นแหละ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยรอมันออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเออ <laughs>
โอ้โอ้โห
มาสองตัวป่ะโอ้ยสามตัวไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยไอ้อย่าเข้าใกล้อย่าเอ้ยอย่าให้มันเข้ามาใกล้บ้านเรา บ้านที่คือไม่มีอะไรอยู่ไอ้เหี้ย
ไปนอนนอนเร็วนอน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 
ซอมบี้เหรอ เหี้ยนอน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 
นอน
เหี้ยนอนแล้วนอนแล้วเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเสียง
ข้างล่างล่างล่างข้างล่างล่างแถวนี้แหละขุดต้องขุดอ่ะเดี๋ยวก็ลงไปเจอเอง
ตื่นมายังมีเสียง อ๋อโอเค เดี๋ยวกูนี่ดีกว่ากูปิดตรงนี้ดีกว่า
ปิดด้วยปิดด้วย
ตรงนั้นเหรอ
อืมปิดแถวนี้ก็ได้
เนี่ยจะมาปิดเราปิดแถวๆแบบเหมืองกูอะกูเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิป
เฮ้ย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 น้อง
คอนเทนต์ให้กูตลอดเวลาเลย
เกือบไปแล้ว กูกำลังจะคลิปเลย แล้วกูมีทั้งตัวตั้งแต่เมื่อไหร่เหล็กอะ
มีอาหารเยอะไหมทำอาหารไหม
โอเค อาจจะจบอย่างเงี้ยกูจะจบแล้วนะ
จบจบเลยจบเลย
เดี๋ยวเคลียร์อาหารที่หลังไอ้สัส
เออเออ
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ระหว่างทางการเดินทางของพวกเราวันนี้ก็จะมีแบบทั้งความแบบว่าลุกลี้ลุกลนอะไรเงี้ยนะครับผมแบบหรือแบบที่แน่ๆนะ วันนี้ได้เจอแบบสิ่งที่มันต้องแบบว่าในอนาคตมันต้องมาทำร้ายเราแน่นอน ขนาดใหญ่ เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอน โอเค
ลุ้นลุ้นเอาลุ้นเอา
ได้รู้เนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ
โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมกับคลิปนี้คลิปแรกเป็นคลิปแรกของผมเนาะก็อาจจะมีคัดคัดหูคัดตาคนอื่นหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นคลิปแรกของผมก็ถ้าการเล่นของผมมันไม่ถูกใจใครหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับส่วนใครใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับงั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปนะครับผมบ๊ายบาย